สวัสดีครับ พบกับอู่เช่นเคยครับ กับรถมือ 2 ของ Master นะครับ วันนี้ครับจะมาดูคันนี้เลย CX-5 2.2 XDL นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น SP นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ หลังคาจะมีซันรูฟนะครับ ตัวรถนี้เป็นปี 2019 นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับ ตัวนี้ครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ พร้อมรับประกันศูนย์ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ไฟหน้านะครับ ตัวนี้ครับจะมี daylight นะครับ มีมาถึงด้านข้างเลยผมบอกเลยว่าเห็นชัดเจนแน่นอนครับ เป็นไฟวงแหวนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ ก็จะมีเป็นโลโก้ตัวนี้นะครับ เป็นโลโก้เต็มนะครับ เป็นโลโก้กระจกนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะมี 4 จุดนะครับ ด้านหน้าเซ็นเซอร์กันชนนะครับ โอเค ดูด้านข้างกันเลยนะครับ นี่นะครับล้อแม็กนะครับ ก็เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ โอเค นี่นะครับ สามารถดูได้เลย สีเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้เทา grey นะครับ โอเค ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นเหมือนไฟ LED นะครับ CX-5 AWD นี่ก็เป็นมีระบบ All Wheel Drive นะครับ ลูกค้าที่ซื้อรุ่นนี้ไปก็สามารถใช้ในเรื่องของระบบทางสมบุกสมบันได้ในระดับหนึ่งนะครับ ระบบ All Wheel Drive เครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมที่ห้องเครื่องยนต์กันเลยครับผม มาครับ ดูที่ห้องเครื่องยนต์เลยครับ เครื่องยนต์เป็น 2.2 ดีเซลนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูที่ฝาน็อตฝากระโปรงกันเลยครับ รอยมาร์กสียังอยู่เลยนะครับ ก็มาจากเดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตะเข็บข้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดใหม่มากนะครับ มีรับประกันศูนย์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับผม มาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งคนขับก็จะมีพวกAdaptive Cruise Control นะครับ พวกป้องกันระยะรักษาระยะห่างการชนนะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่เพียงแค่ 34,000 นะครับ ตัวนี้ไมล์น้อยนะครับ โอเคสำหรับรถปี 2019 หน้าจอนะครับ ตัวนี้ครับ แอร์อัตโนมัตินะครับ แต่ควบคุมที่จอ display ตรงนี้นะครับ ความใหม่นะครับเบาะก็ใช้งานน้อยอีกแล้วนะครับ น้อยมากครับ สะอาดใหม่เอี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาก็จะมีซันรูฟนะครับ ซันรูฟ พอรุ่นท็อป SP ก็จะมีซันรูฟมาให้แล้วนะครับ เป็นท่าที่นั่งนะครับ SUV นะครับ ที่นั่ง นะครับด้านหลังก็จะมีแผง บังสัมภาระท้ายนะครับ ใส่ของได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปสรุปรุ่นราคากันอีกทีหนึ่งครับ ก็มาถึงช่วงท้ายนะครับกับ Mazda CX-5 นะครับ 2.2 XDL นะครับ คันนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ 1,050,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับ ไมล์อยู่เพียงแค่ 34,000 เท่านั้นนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับก็ ถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ติดต่อผมจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใหม่มาก รับประกันศูนย์ต่อเนื่องนะครับคันนี้ลูกค้าเอาไปใช้เนี่ยมีประวัติศูนย์จาก Mazda แน่นอนครับผม ก็ตอนนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ หรือว่าจะกดติดตามเพื่อดูรถคันไหนอีกนะครับ ผมก็จะรีวิวหลาย ๆ คันนะครับแบบสภาพดีๆนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ